สวัสดีครับกัลยาณมิตรผู้ติดตามรับชมทุกท่านนะครับ พบกับช่องสื่อสาธารณะเพื่อการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในชื่อช่อง M Property และช่อง M Property หัวใจสีชมพูนะครับ พบกับผม M กันตโชคอีกเช่นเคยนะครับ ก็ขออนุญาตในการสวัสดีกัลยาณมิตรผู้ติดตามรับชมรวมถึงประชาชนโดยทั่วไปท่านที่มีบุญสัมพันธ์เลื่อนผ่านมาเจอกันนะครับ ก็คลิปนี้เป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับ เกี่ยวกับการประเมินราคาทรัพย์สินนะครับ ในส่วนของโครงการหมู่บ้านจัดสรรนะครับ เมื่อจะเข้าสู่กระบวนการของการจัดตั้งนะครับ เป็นนิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรรตามที่กฎหมายกำหนดนะครับ ดังนั้นมันจะมีส่วนที่หน้าที่ที่ผู้จัดสรรจะต้องทำนะครับ อย่างเช่น การตรวจรับรองคงสภาพนะครับ มีหนังสือไปถึงคณะอนุกรรมการนะครับ ซึ่งก่อนหน้านั้นก็จะต้องมีการจัดประชุมเสวนานะครับ เพื่อให้ทางผู้ซื้อบ้านจัดสรรได้มีการประชุมนะครับ เพื่อมีการแต่งตั้งตัวแทนผ่านการประชุม เป็นกระบวนการการรับรองนะครับ ที่ผ่านการยอมรับนะครับ โดยที่ประชุมนะครับ แล้วก็ตัวแทนนี้ก็จะเป็นส่วนสำคัญนะครับ ที่จะมาร่วมกับโครงการ และก็ฝ่ายบริการหลังการขายนะครับ ก็อาจจะเป็นเอาท์ซอร์สนะครับ ในการมาสำรวจทำรูปเล่ม ดีเฟกต์ นะครับ เกี่ยวกับงานซ่อมปรับปรุงสาธารณูปโภค งานคุณภาพนะครับต่างๆนะครับ กับทางโครงการ ก่อนที่จะเข้าสู่กระบวนการของการเชิญอนุกรรมการเข้ามาตรวจเป็นลักษณะ third party นะครับ ซึ่งเป็นกระบวนการที่เกิดขึ้นตามพระราชบัญญัติการจัดสรรที่ดินฉบับที่สองนะครับ ซึ่งมีการแก้ไขเพิ่มเติมในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ ซึ่งก็มีระเบียบคณะกรรมการจัดสรรที่ดินกลางรองรับไว้นะครับ ก็จะเป็นระเบียบว่าด้วยการโอนสาธารณูปโภคให้แก่นิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรรหรือนิติบุคคลตามกฎหมายอื่น หรือการดำเนินการเพื่อดูแลบำรุงรักษาสาธารณูปโภค หรือจดทะเบียนโอนทรัพย์สินให้เป็นสาธารณประโยชน์นะครับ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ นี้ส่วนสำคัญเมื่อผ่านกระบวนการในการตรวจรับรองไปแล้ว มีใบเซอร์เขาเรียกมีหนังสือรับรองคงสภาพสาธารณูปโภคนะครับ หนังสือนี้ก็จะมีอายุ หนึ่ง ปีนะครับ มันมีคำถามเกิดขึ้นนะครับ คำถามเกิดขึ้นก็คือ หนึ่ง ในหนังสือรับรองคงสภาพ หนึ่ง ปีนี้ มีความเกี่ยวพันอะไรได้บ้างนะครับ ในหนังสือรับรองคงสภาพหนึ่งปีนี้ก็เป็นกระบวนการที่จะให้ผู้จัดสรรนะครับนำหนังสือตัวนี้นะครับเพื่อเข้าสู่กระบวนการในการประกาศพ้นภาระ การประกาศพ้นภาระก็คือเป็นการประกาศ นะครับแจ้งยังผู้ซื้อนะครับว่า ตัวผู้จัดสรรที่ดินหรือผู้พัฒนาโครงการมีความประสงค์ที่จะพ้นภาระในการดูแลรักษาสาธารณูปโภคนะครับแล้วก็มีการจัดทำ ทะเบียนทรัพย์สินประสงค์โอนเอาไว้นะครับ แล้วก็มีหนังสือเวียนแจ้งไปยังผู้ซื้อบ้านจัดสรรทุกรายนะครับเพื่อให้ รวมตัวกันนะครับเพื่อจัดตั้งเป็นนิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรรนะครับสิ่งที่ผู้จัดสรรไม่ได้ทำนะครับ ซึ่งควรที่จะกระทำนะครับเพราะว่าผมก็ได้ทำให้ ทางผู้พัฒนาโครงการรายหนึ่งไปนะครับก็เป็นขออนุญาตเอ่ยชื่อแล้วกันนะครับของ บริษัท เอ พี Thailand จำกัดมหาชนนะครับผมได้มีโอกาสในเวทีของการจัดตั้ง นะครับ สองถึงสาม ครั้งนะครับและครั้งล่าสุดเนี่ยก็เป็น โครงการ The City รัตนาธิเบศร์บางใหญ่นะครับอยู่ใน เส้นคลองถนนนะครับผมก็ได้ นำเอาทะเบียนทรัพย์สินประสงค์โอนนะครับก็ไปหาข้อมูลจากตัว เว็บไซต์กรมธนารักษ์และกรมที่ดินนะครับเพื่อหาราคาประเมินที่ดินนะครับรวมถึงการนำเอา เงิน มูลค่านะครับเงินค้ำประกันการบำรุงรักษาสาธารณูปโภค เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับมาผูกสูตร เพื่อคำนวณมูลค่าการก่อสร้าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมดนะครับแล้วก็มาคำนวณทรัพย์สินที่ประสงค์โอนเป็นมูลค่าเท่าไหร่นะครับเพราะสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ทางผู้ซื้อบ้านจัดสรรต้องทราบนะครับว่ามูลค่าของทรัพย์สินที่เขาจะรับโอน จากทางโครงการนี้มันกี่ร้อยล้านนะครับ หรือมันมันกี่สิบล้าน นะครับตัวเลขมันเยอะนะครับมูลค่านะครับรวม รวมถึงในส่วนของการนำเอาข้อมูลตัวนี้ไปตั้งต้นในการจัดทำบัญชีทรัพย์สิน ของนิติบุคคลนะครับเพราะว่านิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรรมีหน้าที่ตามกฎหมาย นะครับตามที่กำหนดไว้ใน ถ้าจำไม่ผิดน่าจะข้อสิบเจ็ดของกฎกระทรวงว่าด้วยการขอจดทะเบียนจัดตั้งการบริหารการควบและการยกเลิกนิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรรนะครับก็เป็นการที่จะต้องมีการ รายงาน กิจการงบดุลบัญชีรายรับรายจ่ายตามมาตรฐานการบัญชีนะครับซึ่งมีการตรวจรับรองโดยผู้ตรวจสอบบัญชีรับอนุญาต ความหมายของผู้ตรวจสอบบัญชีรับอนุญาตหมายถึงว่าเป็น วิชาชีพนักการบัญชีนะครับในสภาวิชาชีพการบัญชีในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับมีลายเส้นนะไม่ใช่ว่าคนตรวจไม่มีลายเส้นไม่ได้นะครับ อันนี้สามารถร้องสภาวิชาชีพนักบัญชีได้เลยนะครับแล้วก็ถ้านิติบุคคลทำไม่ถูกต้อง อาจจะมีความผิดนะครับดังนั้นก็เป็นส่วนที่ แลกเปลี่ยนนะครับในส่วนของการทำราคาประเมินทรัพย์สินประสงค์โอนแต่ละรายออกมา แต่ละรายการนะครับสมมุติว่ามีที่ดินมีแปลงไหนบ้างอ่ะอย่างเช่นแปลงโครงถนนอาจจะเป็นแปลงใหญ่นะครับซึ่งมันมีเป็นพื้นที่ของถนนทั้งโครงการ ถ้าเป็นที่ดินที่ที่ดินเปล่านะครับที่ไม่จำเป็นที่จะต้องสร้างเป็นสำนักงานนิติ นะครับก็ต้องประเมินราคาให้เขาหรือถ้าเป็นที่ดินที่กฎหมายกำหนดไว้ว่าต้องสร้างสำนักงานนิตินะครับก็ต้องประเมินราคาที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างนะครับ ส่วนของเช่นถ้าเป็นพื้นที่ที่ บังคับว่าต้องมีบ่อบำบัดนะครับก็ต้องประเมินราคาที่ดินบ่อบำบัดมานะครับมีอาคารสโมสรคลับเฮาส์อะไรต่างๆก็ต้องประเมินราคามาให้เขานะครับมันก็จะทำให้เขาได้เห็นได้เห็นว่ามูลค่าทรัพย์สินที่ได้รับโอนมาเนี่ยมันสามารถไปตั้งต้นได้ถูกต้องนะครับเพราะว่าหลักการบัญชีมันจะมี สินทรัพย์หรือทรัพย์สินนะครับทรัพย์สินก็มีสองประเภททรัพย์สินประเภทหมุนเวียนกับทรัพย์สินถาวรเขาเรียก Fixed Asset ทรัพย์สินถาวรคือทรัพย์สินในรอบสิบสองเดือนในรอบบัญชีนี้มันไม่มีการเปลี่ยนแปลงคืออะไรก็คือที่ดินกับอาคารนี่แหละนะครับเพียงแต่ว่าในส่วนของค่าเสื่อมราคานะครับค่าเสื่อมราคาจะมีเฉพาะ สิ่งปลูกสร้างที่ดินจะไม่มีค่าเสื่อมราคาเพราะที่ดินมีแต่ค่ามีแต่ราคาเพิ่มขึ้นนะนะครับก็จะเป็น เกร็ดความรู้นะครับในการแลกเปลี่ยนกันนะครับสำหรับทางกัลยาณมิตรนะครับผู้ติดตามรับชมประชาชนโดยทั่วไปนะครับท่านที่มีบุญสัมพันธ์เลื่อนผ่านมาเจอกันนะครับจะได้ รับทราบว่าเอ๊ะท่านในกรณีเราเจอ หนังสือเชิญประชุมมาในฐานะเราเป็นผู้ซื้อบ้านจัดสรรเนี่ยมีหนังสือ จั่วหัวว่าขอให้จัดขอให้จัดตั้งเป็นนิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรรมีทะเบียนทรัพย์สินประสงค์โอนนะเราสามารถรีไวซ์ นะครับกลับไปทางโครงการนะครับเพื่อขอให้ทางโครงการประเมินนะครับมูลค่าทรัพย์สินออกมานะครับว่าแต่ละรายการมีมูลค่าเท่าไหร่นะครับสรุปรายการออกมานะครับเพราะว่าอันนี้จะเป็นข้อมูลในการประกอบการตัดสินใจนะครับของผู้ซื้อบ้านจัดสรรนะครับว่าสิ่งที่เขาได้รับเนี่ยมันมีมูลค่า ขนาดไหน นะครับ เขาจะได้เป็นข้อมูลในการประกอบการพิจารณาในส่วนของการ กำหนดอัตราการจัดเก็บค่าใช้จ่ายในช่วงของการประชุมครั้งแรกหลังจากจัดตั้งนิตินะครับ หรืออะไรประมาณนี้นะครับ ก็เป็นส่วนที่ทางโครงการควรที่จะอนุเคราะห์ให้กับทางผู้ซื้อนะครับ อย่าปล่อยให้เขาต้องไป เสียเงินเพิ่มในการไปจ้างผู้ประเมินจากภายนอก หรือต้องมีอะไรที่มันวุ่นวาย ถ้าเราเตรียมพร้อมให้เขาแล้วเนี่ย แล้วเราเขาสามารถตั้งต้นได้อย่าง smooth นะครับ นั่นหมายถึงความเป็นมืออาชีพนะครับของ โครงการหรือผู้จัดสรรที่ดินที่มีต่อผู้ซื้อนะครับ บ้านจัดสรรทุกรายนะครับ ก็ อาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะครับ ก็สมควรแก่เวลานะครับ พอดีนึกขึ้นมาได้นะครับ ก็เลยจัดทำคลิปในส่วนนี้ขึ้นมานะครับ เพราะว่าเพื่อจะให้มันเกิดประโยชน์นะครับ เพราะว่าในหมู่บ้านจัดสรรเกิดขึ้นมากนะครับ ในประเทศไทยเรานะครับ แล้วก็มีการบูมไปยังจังหวัดต่างๆนะครับ ก็สุดท้ายนี้ก็ขอให้ความเจริญนะครับ จงมีแต่ผู้ติดตามรับชมกัลยาณมิตรทุกท่านประชาชนโดยทั่วไปท่านที่มีบุญสัมพันธ์เลื่อนผ่านมาเจอกันนะครับ จงมีแต่ความสว่างไสวทั้งทางโลกและทางธรรมตามหลักการศาสนาของท่าน ให้ท่านห่างไกลจากศัตรูหมู่มารพาลชนทั้งหลาย ห่างไกลจากทุกข์จากภัย จากโศก จากโรคต่างๆนะครับ ให้ทุกท่านเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ กันทุกท่านทุกคนมีจิตเมตตาอุปถัมภ์ช่วยเหลือนะครับผู้อื่นนะครับ เพื่อสร้างสังคมแห่งความสุขและสร้างสันติสุขร่วมกันในแผ่นดินธรรมแผ่นดินทองผืนนี้ครับ สวัสดีครับ